สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ท่านอำพันธ์เวรุตันติกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงภารกิจหลักและบทบาทที่สำคัญ เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านอำพันธ์เวรุตันติกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ในเรื่องของบทบาทอำนาจหน้าที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับเรามีหน้าที่ในเรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการเงินการบัญชีนะให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมด 11,800 แห่งในเรื่องของงานของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยมันมี 2 ด้าน ด้านแรกคือในเรื่องของการสอบบัญชีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เรามีหน้าที่ตรวจแล้วก็รายงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่เราต้องไปตรวจสอบในเรื่องกระบวนการการทำธุรกิจว่าเรื่องบัญชีเรื่องการเงินนั้นถูกต้องไหมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีผู้สอบบัญชีทั้งสิ้นเนี่ย780 ท่านเนี่ยวันนี้ในส่วนของข้าราชการเองเนี่ยเราพยายามจะจัดชั้นผู้สอบบัญชีเนี่ยมีตั้งแต่ระดับต้นระดับกลางระดับสูงเรื่องที่ 2 เครื่องมือคือระบบ IT เราก็มีการพัฒนาโปรแกรมกรมตรวจนะเพื่อส่งเสริมการใช้ถ้าเขาใช้โปรแกรมเหล่านี้หนึ่งในการบริหารจัดการของสหกรณ์ของกลุ่มในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายจัดการในสหกรณ์โดยคณะกรรมการหรือผู้ตรวจสอบกิจการและที่สำคัญในการเข้าสอบบัญชีของผู้สอบบัญชีก็จะสะดวกสบายลดขั้นตอนลดระยะเวลาในเรื่องที่3เนี่ยนะครับคือการสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องคำนึงถึงประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลักและจะไม่เกิดปัญหาเรื่องทุจริตวันนี้แนวทางการป้องกันเนี่ยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยได้ตั้งชุดตรวจสอบพิเศษคือเข้าไปตรวจสอบระบบควบคุมภายในของสหกรณ์ขนาดใหญ่มีเงินทุนสูงๆว่าระบบควบคุมภายในมีการปฏิบัติตามระบบไหมหรือว่าไปแนะนำให้เขาปรับปรุงนะให้มีระบบควบคุมภายในที่ดีให้เกิดความเข้มแข็งนะครับโปร่งใสในการดำเนินการทางธุรกิจของทั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานของผู้สอบต้องได้มาตรฐานหน้าที่ที่2ในเรื่องการสอนให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วนวันนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กับกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้ทั้งประเทศไทยเรามีครูบัญชีอาสาเนี่ย 7,636 คนนะครับแล้วก็สำหรับเครือข่ายที่2เนี่ยคือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือสพท.อันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายจะสอนนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมด 26,000 กว่าโรงเรียนนักเรียน 980,000 กว่าคนเนี่ยให้ครอบคลุมทั่วประเทศเราก็ใช้วิธีทำสื่อการสอนเป็นภาษาถิ่นเพื่อช่วยเราซึ่งเขาสามารถเอาวิดีทัศน์เนี่ยไปเปิดเพื่อส่งเสริมเพื่อสอนเขาก็สามารถจะเรียนรู้เรื่องการทำบัญชีได้แล้วครับนี่คือบทบาทหน้าที่ภารกิจที่กรมตรวจต้องดำเนินการในเรื่อง2เรื่องและปีถัดไปเราก็จะขับเคลื่อนเช่นนี้ต่อไปเรื่อยนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งในเรื่องวินัยการเงินการคลังให้กับคนในประเทศไทย
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือแนวนโยบายภารกิจหลักบทบาทที่สำคัญของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ค่ะ เพื่อให้มีความเข้มแข็งโปร่งใสได้มาตรฐานและตรวจสอบได้ค่ะ